สวัสดีค่ะ บอนสีบ้านน้องเต้าหู้ ตอนนี้ฝนก็ พัดไปหมดแล้วนะคะ พัดเลยไปหมดแล้วค่ะ ไม่ตกสักเม็ด ลุ้นแล้วก็แบบดีใจ ปกติก็แบบยังไม่พร้อมที่จะทำคลิปนะคะ เพราะว่าบอนเขายังไม่สวย เพราะว่าอากาศมันร้อนมากค่ะ คือไม่รู้ไปจะพาไปชมตรงไหนดี แล้วก็เหมือนเหมือนแบบว่าเวลาที่เสียไปก็คือ วุ่นอยู่กับการย้ายค่ะ เพราะว่าแบบแดดอะ แดดเขาเปลี่ยนทิศ ก็ใส่ร่มไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ พอแดดมาทางนี้เราก็ต้องย้าย แล้วแบบอากาศมันก็ร้อนด้วยเนาะ แดดร้อนมาก ก็เลยแบบไม่มีเวลาได้ทำคลิปเลย เหมือนแบบเสียเวลาไปกับการที่ ย้ายบอนสีนะคะ ส่วนใหญ่ แล้วก็แบบ ไหม้หมดเลยค่ะ อย่างเงี้ยแบบ อย่างพอตะวันมาตรงอ่ะ เขาก็แรงแดดอ่ะ อย่างต้นเนี้ยค่ะไหม้ ต้นนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าแม่กุ้งลืมชื่อไป แล้วก็มีอีกต้นนึงนะคะที่ว่าสวย แต่ว่าหน้าเขายังไม่สุด ก็เลยแบบยังไม่ได้นำเสนอ ต้นนี้ มีดอกแล้วค่ะ พามาชมนิดหน่อยนะคะ ลมยังไม่สงบหรอกค่ะ แต่ว่าก็โชยๆ อันนี้จะเป็นเรือง เรืองพระนารายณ์นะคะ แต่ว่าเขาเป็นแบบ เห็นเขาบอกว่ามีสองแบบนะคะ แบบใบยาวกับ ใบยาวกับใบธรรมดา ใบปกติ ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน อันนี้เพิ่งเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนดินนะคะ พอเปลี่ยนดินชุบเขาก็มีลูก นะคะ ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นเหมือนอะไรนะ ตอนตอนที่ได้มาเขาบอกว่าชื่อดาวพระศุกร์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยสวยเพราะว่าแดดมันร้อนจัด เขาเคยแบบสวยมากๆเลยนะคะต้นเนี้ย เนี่ยร้อนจนใบซีดใบห่อหมดเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนุมานออกศึกอีกสำนักหนึ่ง นี่บอนเก่าไม่ทราบชื่อ สว่างแล้วนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังดูแบบ เมื่อกี้ยังดูมืดๆ สว่างแล้วค่ะ อ้าว สแลนพังแล้วค่ะ สแลนนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ใช่นะ ตรงนี้ก็ กุ้งก็จะมาสร้างบ่อตรงนี้อีก <laughs> แบบรดน้ำมัน รดแล้วหาย หายไปเลยค่ะ แห้งไปเลย แห้งทันทีอ่ะ เนี่ยได้มาเหมือนกันนะคะ บอก เขาบอกว่าดาวพระศุกร์ นี่ก็จะเป็นบ่อเก่าค่ะ บ่อเก่า ใบมะม่วงร่วงใส่เต็มเลย ยังไม่ได้มาเก็บเลยค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ เนี่ยแม่ว่ากุ้งว่านะคะ ไอ้อะไรนะ มนต์สวรรค์นะคะ สวย สวยแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะ อันเนี้ยแบบไม้แบบ อายุมากแล้วนะคะ แต่ไม่ได้แบบเปลี่ยน เปลี่ยนดินให้เขาเลย เป็นกอเลยค่ะ ถ้าเขาได้ฝนสัก สัก รอบนึงนะคะ โอ้โห เขาก็จะแบบดีขึ้นเยอะเลยล่ะ เนี่ย สวย เมื่อก่อนนะเคยคิดนะ ตอนที่เขาเป็นบอลแลอะไรตอนนั้นนะคะ เคยคิดว่าเขาไม่สวย <laughs> พอพอมาเลี้ยงเขา เอ้า เขาก็สวยนี่ <laughs> แบบ คือมีเกือบทุกสีเลยนะคะ ใน ในใบเดียวอะ สวย อันนี้สีปาดก็เปลี่ยนดินไว้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาฟื้น อัพถาง เพราะว่าจะเอาไว้อวดอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ ตอนนี้ฝนก็ได้ไปหมดแล้วจริงๆ ไม่ตกเลย ฟ้าแจ้ง ตรงนี้ก็ ก็มีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เนี่ยสวยนะคะ สวยแล้วก็เลี้ยงง่าย หอก หอกโมคศักดิ์ หอกประจำตัวกุมภกัน แล้ว ก็พามาชมตอนนี้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นกุมภกันอาสา เนี่ยเลี้ยงมาประมาณปีนึงแล้วค่ะ ก็จะได้แค่เนี้ย แต่ถ้าเลี้ยงต่อไปนะประมาณ น่าจะประมาณปีครึ่งนะคะ เขาถึงจะกัดแดงหมดเลย แล้วก็จะเป็นลวดลาย กุมภกันอาสา ศิลาเพชร ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ อันนี้อะไรนะ รัตนพล ดิน ดินเก่ามากเลยค่ะ รัตนพล ก็มิ่งมเหสี ตอนนี้เวลา อากาศ เอาหมายหมายถึงว่าช่วงเวลาประมาณนี้ค่ะ เดือนเมษาพฤษภาเลยค่ะ สีบอนเขาจะไม่ค่อยสวย เขาจะไปสวยประมาณช่วงช่วงหน้าหนาวอะค่ะ ใกล้ๆหน้าหนาวอะ สีจะสวย นู่นก็เดี๋ยวพาไปดูหน่อยเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณ หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ สู้กับหญ้าไม่ไหวแล้วค่ะ ตรงนู้นก็เงินแสนนะคะนะ เมื่อกี้ยังมืดๆอยู่เลยค่ะ พามาดูก็เหมือนเดิมค่ะ เขาพวกเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้อะไรนะไอ หทัยสยาม สีไม่แดงเลยค่ะเป็นสีออกชมพูปูนแห้งไปเลย เพราะว่าความร้อน เนี่ยน้ำก็แห้งหมดเลย อันนี้อะไรนะ เพชรพระอุมาค่ะ วันนี้ก็พามาชมแบบ พามาชม บอนสีก่อนนะคะเพราะว่าเขาอยู่ยังไงกัน มันก็จะเป็นตู้ที่พังแล้วค่ะ อันนี้เป็น เป็นที่ว่าเพาะไว้นะคะ เพาะแล้วก็ชำ แต่ว่าไม่ได้อบนะคะ เขาร้อนนะคะ เนี่ยใบอันเนี้ยอะไรนะเดี๋ยวผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะสีจนแบบว่าซีดขนาดเนี้ย แดดมันจัด เพชรพิจิตรยังสู้ไหวค่ะสียังสดอยู่ ยังไหว สวยนะคะเพชรพิจิตร อันนี้ก็อยู่กับความ คือบางบางกระถางนะคะแบบ เขาเขาคงร้อนจัดแรงจัดนะคะ คือไปดูนะคะก็ไม่มีตอนแรกจะวางเต็มเลยนะคะเนี่ยเป็นกระถางทั้งหมดเลย สรุปแล้วเหลือแค่ตรงนั้นนะคะ เหมือนรากไม้อะเขาเข้าไปชอนใน ในในกระถางนะคะเขาก็เหมือนเขาไป รากอะมันเข้าไปดูดกิน น้ำหัวบอนอะ แบบหัวบอนก็เลยฝ่อไปเลย จริงๆอะบอนที่อยู่ตรงนี้มันมีมันมันมีต้นอยู่เป็นต้นหมดแล้วนะคะ แต่พอมาเคาะดูอีกทีหนึ่งกับช่วงที่ ช่วงเวลาที่มันแห้งแล้งนะคะ ก็คือรากไม้อะมันก็คงแบบ คงแบบแบบไปหากิน <laughs> ดูดความชื้นจากหัวบอนอะไรเงี้ย หัวบอนก็เลยเสียไปเลย ฝ่อไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะต้นเนี้ยค่ะ จริงๆอยากรู้นะคะว่าเขาเป็นอะไร คือเลี้ยงมานานแล้วเขาก็ยังไม่กัดหน้าแบบว่าสุดสักทีอะค่ะ อันนี้มีอยู่อีกตรงตรงที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอดูหน้าเขาว่าเขาจะไปยังไง จะว่าไอ้นั่นก็ไม่ใช่เรื่องลาหุ่นมันก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ไม่ได้กัดแบบนี้ ก็เดี๋ยวรอดูหน้าเขาต่อไป ดูค่ะ น้ำมันแห้งค่ะ พญาพันวัง น่าสงสาร ส่วนที่มันดีๆก็ยังพอมีอยู่นะคะ พอมีอยู่ ต้นนี้ ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ แม่กุ้งยังจำไม่ได้ค่ะ ที่ว่าเขาเป็น อะไรนะ ลูกผสมระหว่างอะไรอะ ไม่ ไม่ใช่ลูกผสมค่ะ อะไรนะที่กลายมาจาก หริภุญชัยอะ ลืมชื่อไปแล้ว เนี่ยไก่ <laughs> ไก่มงคลมีอยู่ มีอยู่กระถางเดียว ดีนะไม่คะ ไม่เน่าไป <laughs> อันนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่กระถางหนึ่ง แต่ว่าว่าจะเอาไปแยกหน่อค่ะ เพราะว่ามันเหลือกระถางเดียว จะได้เอาไว้แยกหน่อแบ่ง นี่อะไรนะ แสนคาแมนค่ะ ตรงนี้ก็แดดนะคะ แดดแบบเปรี้ยงๆเลยค่ะ นี่หนุมานขัดสมาธิ หน้ายังไม่สุดนะคะ แต่สวยค่ะสมาธินะคะ จะเป็นแบบประกายระยิบระยับเลย ก็จะมีบอล <laughs> บอลอะไรไม่รู้ค่ะ ขึ้นตรงเนี้ย สวย เป็นบอลเก่าแล้วค่ะ ยังไม่ได้เก็บเอาไปใส่กระถางเลย ลูกไอเนี้ย ลูกใต้ใบนะคะ เยอะมากเลย ต้นใต้ใบอะ พอถอนทีนะคะ แบบพังไปทั้งกระถางอะค่ะ รากเขาลึก นี่จะเป็นนารีบูรพานะคะ ที่แบบว่าเขาอายุมากแบบแก่จัดเลยค่ะ ตรงที่เป็นที่เป็นป้ายเขียวเขาก็จะมาลายเขาก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ป้ายชมพู ป้ายเขียว ส่วนที่เป็นป้ายเขียวเขาก็จะกัดลาย อายุมาก เจอมนต์สวรรค์อีกแล้ว ชมความสวยกันไปก่อนนะคะ อันนี้แม่ค้าดีใจนะคะ ที่ว่ามีลมมา โอ้ เหมือนมีพลังให้แบบว่าสู้กับความร้อนนะคะ แบบลุ้นอยากให้ตก แห้งแบบหมดเลย รดน้ำไปก็เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ ความร้อนมันร้อนจัดมาก อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มาทางตรงเล้าไก่นะคะ ที่เดิม อันนี้ก็สร้างบ่อไว้อีกอันหนึ่ง แต่ว่าสงสัยจะรั่วค่ะ เก็บน้ำไม่อยู่ เมืองเชียงใหม่มีขึ้นมาต้นหนึ่ง สวยมากเลยค่ะ พวกนี้จะเป็นไม้ที่ยุบไปทั้งนั้นเลยนะคะ ยุบหมดเลย พอยุบไปยุบมาบางทีก็ไม่เหลือเลยค่ะ หายไปหมดเลย หัวก็ไม่เหลือ น้ำ น้ำในบ่อก็แห้ง ดูค่ะ สีแบบว่าสีซีดมากเลย จากที่เคยชมพูสดๆอยู่อะมหาพลนะคะ เคยแบบดึงใบแล้วคอค่ะ ยอดหักไปเลย โคสุภราช อันนี้ชื่อว่า เมื่อก่อนค่ะเขาชื่อว่าลูกเทพผู้ใหญ่โชติ ก็จะสวยสวยนะคะ ถ้าเกิดแบบเขากัดใบยาวเลยล่ะ กัดสีเป็นบอนกัดสีค่ะ ลายไทยๆ อย่างเงี้ยแม่กุ้งเรียกว่าลายไทย ต้นนี้ก็มายลาบ มายลาบคลองเมืองหรือมายลาบอ๋อมายลาบไล่มนค่ะ ถ้าคลองเมืองจะเป็นใบยาว อันนี้ก็แดดนะคะ แดด โดนแดดแรง แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้พญาราชพฤกษ์ กับ กับ ดาวพระศุกร์ เดี๋ยวเขาจะมีสีเหลืองมานะคะ เดี๋ยวลองยกออกมาดู วันนี้ยังไม่ได้พร้อมทำคลิปขายนะคะ <laughs> ยังไม่ได้บอกราคา จริงๆอ่ะที่ว่าไม่อยากทำยังไม่ได้ทำนะไม่ใช่ไม่อยากทำยังไม่ได้ทำคลิปขายคลิปแบบบอกราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ คืออยากให้เขาสวย <laughs> อยากให้เขาสวยก่อน เพราะว่าแดดมันแรงเนาะมันก็ไม่สวยอะต้นไม้อะ ไม่สวยไม่สดชื่น ก็เลยแบบ ก็เลยเงียบไป วันนี้ดีใจเห็นเขาฝนมา หายไปเฉยเลยไม่ตกสักเม็ดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะคะ ที่ว่าชื่อว่าดาวพระศุกร์ยังอยู่ในกระถางสีอยู่เลยค่ะ ตรงนี้มีแต่หัวบอนนะคะเนี่ยแต่ของใส่ไปมาแล้วค่ะ โดนไอ้เนี่ยไอ้พวกหญ้าเนี่ยเนี่ยกินหัวได้นะคะ ลองไปถอนดูนะกระถางไหนที่หญ้าเยอะๆค่ะหัวบอนไม่มีเลย มันมันกินหมด นี่ค่ะสวยนะ สีเหลืองยังไม่มา ที่เขาจะมีป้ายออกป้ายเหลืองๆด้วยค่ะ แต่สีสวย หญ้าจริงๆหญ้าท่วมกว่านี้นะคะเนี่ยได้ถอนไปนิดหน่อยบ้างละ ขึ้นคุมเลยค่ะเอ้ เขาเรียกว่าเครือเขา <laughs> ขึ้นคุมเลย หนุมานขัดสมาธิ เนี่ยแห้งหมดเลยค่ะ เนี่ยต้นเนี้ยที่ที่เราเคยลงคลิป คลิปสั้นไปนะคะ ไอ้อะไรนะ เศรษฐีสุพรรณแผงเหลืองเขาเป็นสีเหลืองเลยนะคะ สวยมากเลย กอนี้อยู่กระถางแปดนิ้วมีสองต้นค่ะ นะต้นนี้ก็ชื่อว่านารายณ์ล้อมเพชร แดดเขาแรงค่ะมัน เขาก็จะอยู่เนี่ยในป่าชะอมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะที่ว่าถ้าตอนนั้นนะคะสวย กำลังสวยเลยแล้วก็เหมือนไม่มีไม่ได้มาทำคลิปแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งว่ายุบไปอีกรอบนึงแล้วค่ะ ยุบไปบางกระถางก็มีหัวมันเหลือบ้างบางกระถางก็ไม่เหลือ เพราะว่ามัน อย่างบางทีรดน้ำค่ะสองวันรดทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มีหน่อขึ้นมา แห้งหมดเลย นะคะ เหี่ยวเลยคอตกเลย โอ้ย แล้วแบบว่าดงหญ้าทั้งนั้นเลยค่ะ แค่นี้ก็ถอนหญ้าไม่ได้ถึงประมาณตรงนี้ค่ะ ถอนแบบว่าคร่าวๆนะคะ มาได้แค่นี้ อันนี้ขึ้นสุ่มกันเต็มหมดเลย ไปหมดแล้วค่ะฝน ใบไม้ไม่ขยับแล้ว อยากให้เขาตกมากๆเลย เวลาร้อนแล้วเหมือนแบบโอ้โหเหมือนแบบจะเป็น heat stroke อะค่ะ ค่ะพี่น้องที่รักบอนสีทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มันร้อนมากๆ ก็ วันนี้บ้านน้องเต้าหู้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คิดถึงผู้ที่รักบอนสีทุกท่าน แล้วก็เพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ คุณแม่คุณพ่อ คุณลุงคุณป้าพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รักบอนสี ค่ะแม่กุ้งก็รักบอนสีเช่นกัน แล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ช่วย รับพวกเขาไปเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปแบ่งนะคะ สวัสดีค่ะ